สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกๆท่านมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งวันนี้ทางช่องจะมาเสนอข่าว มาตราเงินเยียวยามาตรา 33 เริ่มยืนยันตัวตนแล้วเริ่มวันที่ 15 มีนาคมนี้ มาฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้แจกแจงรายละเอียด ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เรามาฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้แจกแจงรายละเอียดเรื่องมาตรา 33 เรารักกัน ว่าจะมีอะไรบ้าง เรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาคนที่เป็นประกันสังคมนะครับม33เรารักกันนะครับท่านได้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาย้ำเตือนครับตั้งแต่15มีนาคมถึง21มีนาคมท่านอย่าลืมนะครับไปยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังครับย้ำครับต้องไปยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังในมือถือของท่านก่อนนะครับโดยเงินงวดแรกนะครับก็จะโอนให้ในวันที่22มีนาคมนะครับ โอนทุกวันจันทร์ครับครั้งแรกก็โอนให้ 1,000 นะครับและอีกจันทร์หนึ่งก็ 1,000 1,000 จนครบ 4,000 บาทนะครับ อย่าลืมยืนยันตัวตนนะครับ